พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ คุณเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบกล่าวว่า สุดท้ายนี้ขอท่านจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ พระเจ้าปรารถนาให้เรามีความเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณของเรา เพราะในการดำเนินชีวิตแต่ละวันในโลกนี้ เราต้องเผชิญการทดสอบทดลอง การต่อสู้ในทางฝ่ายวิญญาณ มีการโจมตีจากทางอำนาจแห่งความมืด และมันกำลังต่อสู้กับเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าท่านอาจจะเผชิญปัญหาการงานการเงิน หรือสุขภาพ มีวิธีเดียวที่เราจะดำเนินชีวิตในชัยชนะต่อปัญหาที่เราเผชิญได้คือรับกำลังและฤทธิเดชจากพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ภายในเรา ฤทธิอำนาจของพระเจ้าปรารถนาที่จะช่วยเหลือให้เรามีกำลังในการเผชิญทุกวิกฤตได้ มี christian จำนวนมากอ่อนแอและพ่ายแพ้ เขาดำเนินชีวิตโดยการที่หมดเรี่ยวแรงกำลัง วันนี้พระคำของพระเจ้ากำลังเชื้อเชิญให้เรามีใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญ ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่บอกว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ท่านทั้งหลายที่ฝากความหวังในองค์พระผู้องค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ไม่ว่าเราเผชิญสถานการณ์ใด อย่าให้เรายอมแพ้หรืออ่อนแอ ในสถานการณ์ที่เปาโลและซีลาสถูกจับขังคุกอยู่นั้น เขาอธิษฐานร้องเพลงนมัสการพระเจ้าในยามเที่ยงคืน พันธนาการที่รัดตรึงเขาอยู่โซ่ตรวนนั้นได้หักสะบั้นออกเมื่อเขาเข้ามาหาพระเจ้าสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า วันนี้ไม่ว่าเราเผชิญวิกฤต อาจจะเป็นหนี้สินการงานการเงิน หรือเรื่องใดก็ตาม ให้เราเข้ามาหาพระเจ้า ในพระเจ้านั้นมีแม่น้ำแห่งชีวิต แม่น้ำแห่งชีวิตนั้นเมื่อไหลผ่านไปที่แห่งใด ที่นั่นจะเกิดผล ที่นั่นจะมีชีวิตเกิดขึ้น ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสอง บอกว่า ในอาณาจักรพระเจ้ามีทุกสิ่ง มีต้นไม้แห่งชีวิต เมื่อเราเข้าไปหาพระองค์ ชีวิตของเราจะรับกำลังเรี่ยวแรงสดใหม่ขึ้น พระเจ้าปรารถนาให้เราเข้มแข็งและกล้าหาญ เมื่อเราเข้าไปหาพระเจ้า เหมือนกับเราเข้าไปเสียบปลั๊ก เราใช้มือถือแบตอาจจะอ่อน แล้ววันนี้เมื่อเราเข้าไปหาพระเจ้า เหมือนกับเราได้รับการชาร์จแบตอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าจะเป็นแหล่งกำลังของเรา เมื่อเราเข้าไปใกล้พระองค์ พระเจ้าปรารถนาให้เรารับฤทธิเดชกำลัง ในฟีลิปปีบทที่สี่ ข้อสิบสาม กล่าวว่า ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า วันนี้ขอให้เราเข้มแข็งอยู่เสมอ ให้เราเข้าไปหาพระเจ้า ให้เรารับฤทธิ์เดชจากพระองค์ และเราจะมีชัยชนะ ขอพระเจ้าอวยพรครับ